เดี๋ยวมาบอกวิธีการใส่หัวซิป เราใส่ฟันซิปเข้าไปนิดนึงก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปเยอะ ส่วนฝั่งนี้ คือเวลาเขาเข้าเลื่อนเข้าไปค่ะ เอาง่ายเลยว่าซิปสองฝั่งเนี่ย เขาต้องเข้าไปพร้อมกันนะคะ ไม่งั้นมันจะซ้ายขวาเขาจะเขาจะไม่เท่ากันนะคะ เนี่ยดู ถ้ายังไม่เท่าก็เลื่อน มันจะดูเหมือนยากนะ แต่ว่าเราค่อยๆเลื่อน ให้ให้ซ้ายขวาเข้าไปพร้อมกันนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่พร้อมเวลารูดอ่ะ ไอ้นี่ค่ะ เขาจะไม่เท่ากัน เนี่ยใกล้จะโผล่แล้ว เนี่ยค่ะ ใกล้จะโผล่แล้ว โอเค เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม บางทีซิปกระเป๋าแตก แต่ว่าฟันซิปอาจจะยังดีก็คือใช้วิธีนี้ได้ค่ะ